ถ้าม้วนใส่แบงค์พันแล้วจะถูกหวย นี่ ลอตเตอรี่ของเราคือเลข หนึ่งสองสาม ใครมันเป็นคนบอกว่าก้าวขาซ้ายออกจากห้องแล้วจะดวงดีฮะ
เขานี่ไงบอก
เออ สรุปถูกไหม
ถูก
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเฉลย
ถูกกิน
<laughs> อันนี้เรามาใบเลขว่าเราซื้อเลขอะไร แต่ความจริงคือให้ดูก็ได้เพราะว่าหวยออกไปแล้วไง <laughs> แต่ตอนนั้นหวยยังไม่ออกเราก็เลยโชว์ก่อนว่านี่ฉันเป็นเจ้าของอะไรอย่างนี้ ถามว่าเลขมาจากไหน มาจากคนนี้จ้า เขาฝันว่าอะไรทุกคนดู โอ้โห
อืม
ข้างล่างคือเลขอะไร สองเก้า สองห้าเก้า
ใช่ข้างบนดิ
เออ เสียใจมาก แล้วเขาก็เลยฉลองด้วยการที่กิน
โอ้โห
<laughs> ของเหลือ
อืม
<laughs> ผู้เก็บเศษ ไม่ต้องถามว่าได้หุ่นมาจากไหน ลอตเตอรี่ของเราคือเลข นี่ มันกลับหัวปะ กลับหัว เราจะมา เธอเอาลายมือให้หน่อยดิ จะมาตรวจหวยกัน หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งสามห้าห้า
แป๊วแงวเห็นแต่ตัวสีแดงก็รู้แล้ว แป๊วแงว
ไม่ถูกอ่ะ
เสียใจด้วยค่ะ
เห็นไหมเฉลยแล้วถูกปะ <laughs> ถูกกิน เราก็เลยแวะมาที่กกทมาปลอบใจสักหน่อยด้วยกันซื้อของกินจ้า แต่มาเจองานอะไรก็ไม่รู้สนุกมาก ทุกคนลองฟัง งานเลี้ยงอะไรเขาไม่รู้แต่มันมากบอกเลย <laughs> เราก็เลยเดินหาของกินเพลินๆนะคะ วันนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว เราก็เลยแบบ อยากหาของกินจุบจิบอะ คนเยอะไหมเธอ
นี่คือสามทุ่มสี่ทุ่ม
เออ คนเยอะมากแม่ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ อิสลามประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ร้านส่วนใหญ่ ก็จะเป็นร้านอาหารแบบฮาลาลนะทุกคน อันนี้คือร้าน เขาเรียกว่าอะไร ยำลูกชิ้นฮาลาลไม้ละสิบบาทนะ ก็เลยจัดมา หกสิบบาท หกไม้นะทุกคน แต่น้ำยำแอบจืดไปนิดนึงเนอะ แล้วก็แวะดูแบบเสื้อผ้ากรุบกริบเนาะ มีเยอะนะร้านมีทั้งเสื้อผ้าร้านทำเล็บ แล้วก็แบบ พวกร้านขายอุปกรณ์โทรศัพท์ก็มี อันนี้เราได้ยำเนี่ย
เนี่ย
จืดมากทุกคน จืดกว่าที่คิด <laughs> แล้วก็นี่ก็คือปีกไก่เขย่า กินเหมือนอร่อยแต่ความจริงคือ ไตนี่ก็คือพร้อมฟอกแล้ว ตอนเนี้ย <laughs> พร้อมฟอกไต แต่กินเหมือนอร่อยนะ แต่ไตพร้อมฟอกแล้ว ก็คือจบแค่นี้แหละ เพราะว่าเปิดเสียงไม่ได้ เสียงดังมาก เพราะว่าเขาจัดงานนะคะ แต่สนุกดี จอยเวอร์